สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบ Tarot in Berlin นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะ ในช่วงเดือนมีนาคม 2564 ก็มาคลิปสุดท้ายเลยนะคะ แต่ยังไงก็ต้องขอบพระคุณสำหรับทุกกำลังใจในการรอติดตามและก็รับฟังรับชมนะคะ การทำนายก็เป็นภาพลักษณ์โดยรวมก็ต้องบอกก่อนว่าอาจจะไม่ได้ตรง หรือว่าใช่สำหรับทุกคนเสมอไปนะคะ แต่ก็อย่าได้คิดมาก สามารถดูได้ทั้งคนโสด คนคุยกันอยู่ หรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ และสถานการณ์ในภาพไพ่ก็อาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก ก็ลองดูเพื่อเป็นแนวทางหรือว่า guideline เท่านั้น แต่อย่าได้คิดมากนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิว่าช่วงนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณแล้วก็คนรักนะคะ เราก็มาดูภาพไพ่พร้อมๆกันเลย ไพ่ความรักความสัมพันธ์ของคุณเจ้าชะตานะคะ ได้ไพ่แฮงแมน 8 เหรียญ พระราชินีถือไม้เท้า 1 ถ้วย แล้วก็พระราชินีถือดาบนะคะ ในภาพไพ่มองว่า ช่วงนี้ในหลายคนความรักของคุณอึดอัดใจนะ มีปัญหาอะไรที่คุณอาจจะพูดไม่ออกบอกใครก็ไม่ได้คล้ายๆน้ำท่วมปากนะคะ มีอะไรที่คุณกุ้มอกกุ้มใจอยู่ก็ได้นะ มีเรื่องหนักอกหนักใจ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าได้ไพ่แฮงแมน แต่ยังไงก็ขอให้คุณอดทนอดกลั้น แล้วก็พยายามใช้สตินะคะ สติมาปัญญาเกิดนะ แต่มองภาพไพ่โดยรวมมองว่าเป็นคุณมากกว่านะ ที่ค่อนข้างขี้ระแวงสงสัย ไม่ไว้วางใจหรือไม่ก็ขี้หึงนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างใช้อารมณ์เป็นใหญ่ แล้วก็ค่อนข้างใจร้อน ชอบควบคุม control คนรักมากเกินไป ในบางครั้งก็ทำให้เขา กลายเป็นปัญหาหรือไม่ก็กลายเป็นความเบื่อหน่ายนะคะ หรือไม่ก็เอือมละอานะ มองว่าคุณนะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองนะคะ แล้วก็มักใช้อารมณ์หุนหันพลันแล่น แล้วก็ชอบควบคุม control ใจร้อนมากเกินไป ขี้หึง ในบางครั้ง คุณรักมากก็หึงมากนะคะ แต่บางสิ่งบางอย่างก็ต้องผ่อนปลนหรือว่าปล่อยวางบ้างนะคะ เหมือนกับว่าคุณคาดหวังเกี่ยวกับความรัก ค่อนข้างสูงนะ เพราะว่าได้ไพ่พระราชินีถือไม้เท้าธาตุไฟแล้วก็ธาตุลมอ่ะ ลมกับไฟเจอกันน่ะ เป็นปัญหาแน่ๆนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณพยายามที่จะมีเหตุผลให้มากๆนะ เพราะว่าความรักของคุณถือว่าดีแล้วนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย แต่เพียงแค่ว่าอย่าใช้อารมณ์ เพราะว่าหนึ่งถ้วยเนี่ย คุณและคนรักก็ยังรักกันดีนะ มีการเติมเต็มเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ที่คุณทุกข์ใจอยู่ทุกวันนี้เป็นปัญหาของคุณมากกว่านะคะ ในบางครั้งคุณเป็นคนสร้างปัญหานะ แต่คนรักเป็นคนที่คอยตามแก้อยู่ตลอดเวลานะคะ มันก็ค่อนข้างแย่อยู่นะ และคุณเองก็คิดมากนะคะ มีความกังวลใจ ในบางครั้งคุณก็กินไม่ได้นอนไม่หลับหรือไม่ก็คิดมากนะคะ เหมือนกับว่ากลัวปัญหานั้นหาทางออกไม่ได้ คุณก็นั่งเหม่อลอยใจลอยนะคะ คุณกลัวว่าปัญหาจะหาทางออกไม่ได้ แต่คุณไม่ต้องคิดมากไปนะ เห็นไหม ในภาพไพ่อะประตูแง้มๆออกแล้วนะคะ แสดงว่าจะต้องมีทางออกแน่นอนนะคะ ขอให้คุณทำใจให้เย็นๆนะ แล้วก็ใช้เหตุผลเยอะๆ แต่เนี้ยมาดูซิว่า คนรักของคุณเขาเป็นอย่างไร เขาได้ภาพไพ่อะไรนะคะ ไพ่ใบแรกของเขาได้10ไม้เท้า 7ไม้เท้า 4เหรียญ 5ถ้วย แล้วก็พระราชาถือเหรียญนะคะ มองว่าเขาได้รับแรงกดดันจากคุณนะ เหมือนกับว่าคุณไปกดดันเขานะคะ ค่อนข้างทุกข์หนักเลยอะ่ะ เหมือนกับว่าเขาแบกรับปัญหาเอาไว้ ยังไม่สามารถปลดล็อกความทุกข์ออกจากใจได้นะคะ ก็เลยกลายเป็นปัญหา เหมือนกับว่าเขาเป็นที่รองรับอารมณ์ของคุณเลยนะ คุณหึงหวงเขามากเกินไปนะคะ ในบางครั้งเขาก็เลยเครียดๆนะคะ คล้ายๆว่าเขาทำตัวไม่ถูกนะ ไม่รู้ว่าจะเอาใจคุณยังไงนะคะ บางครั้งเขาก็พยายามเข้าใจคุณว่าคุณต้องการอะไร แต่ในบางครั้งเขาก็ไม่เข้าใจที่ว่าเขาควรจะทำอะไรเพื่อคุณนะคะ เขาก็มีความสับสนไปหมดเลยในช่วงนี้นะคะ มองว่าเขาอะคิดมาก มีความกังวลใจเช่นเดียวกันนะ แล้วก็ยืนคอตกเลยคล้ายๆคนอกหักผิดหวังนะคะ หรือบางคนอาจจะอยู่ห่างกันไป มองว่าเขาช้ำใจ คล้ายๆว่าคนช้ำรักเลยนะคะ อกหักผิดหวังจากคุณก็ได้ แต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะ ในช่วงเนี้ย มองว่าเขาเลือกที่จะนิ่งๆ แล้วก็เก็บความรู้สึกเอาไว้ก็ได้นะคะ มองว่าเขาไม่รู้จะทำยังไงนะ เขาก็เลยเลือกที่จะนิ่งๆ เก็บความรู้สึก หรือไม่ก็เก็บเนื้อเก็บตัวในช่วงนี้นะคะ เหมือนกับว่าเขาไม่อยากมีปัญหากับคุณนะ ยังไงแม่หมอก็ขอให้คุณเข้าใจเขาด้วยนะคะ เพราะว่าในภาพไพ่ลักษณะเหมือนว่าคนรักของคุณนะเขารักคุณนะ เขาก็พยายามเอาใจคุณนะคะ แต่เหมือนกับว่าเขาทำอะไรก็ไม่ถูกใจคุณนะคะ อันนู้นก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ใช่ ทำอะไรก็ผิดไปหมดนะ เขาก็เลยเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจในช่วงนี้นะคะ เขาก็อาจจะนิ่งๆเงียบๆห่างหายไปก็ได้ในช่วงนี้ มีความเป็นไปได้ว่าเขาก็ทุกอกทุกใจไม่แพ้คุณนะคะ แต่นี้มาดูซิว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ บางคนอาจจะห่างๆกันไป หรือว่ามีเรื่องอะไรขัดใจ หรือว่าเงียบๆกันไป มาดูซิจะมีการ return ไหมในอนาคตนะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ได้ไพ่2ดาบ The Fool 2ไม้เท้า 7ไม้เท้า แล้วก็5ถ้วยนะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์มองว่ามีการติดต่อกันอยู่นะ ถ้าคุณรอคอยคนรักอยู่ มองว่าเขาจะติดต่อกลับมาในเร็ววันนี้นะคะ จะมีการสื่อสารตกลงปรงใจกันนะคะ ได้เจรจาต่อรองกันในเร็ววันนี้ แล้วก็จะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีต่อกันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในหลายคนนะมองว่า เกี่ยวข้องกับคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็คนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ หรือไม่ก็คนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติ ก็มีความเป็นไปได้สูงนะ เพราะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์น่ะ ตอนเนี้ยถ้าไม่คุณก็คนรัก ลักษณะเหมือนกับว่าคิดถึงกันมากมายนะคะ แล้วก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหา พยายามที่จะหาทางออกอยู่นะ ต่างคนต่างก็พยายามทำเพื่อกันและกันนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ก็ถือว่ามีสิ่งดีๆรออยู่นะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์มีการ return แน่นอนนะคะ แต่เนี้ยมาดูซิว่า ความคิดความรู้สึกระหว่างคุณและคนรักเป็นอย่างไร คุณมีความคิดความรู้สึกอย่างไรกับคนรัก และคนรักมีความคิดความรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ดูซิว่าคุณคิดอย่างไร ยังรักเขาอยู่ไหมในช่วงนี้นะคะ 3 ดาบ 3 เหรียญ แล้วก็ 5 เหรียญนะคะ มองว่าคุณนะเข้าใจผิดเขานะ คิดว่าเขามีใครอื่นนะคะ เพราะว่า 3 ดาบแล้วก็ 3 เหรียญขึ้นน่ะ เหมือนกับว่าคุณน้อยใจเขานะ หรือไม่ก็หึงเขามากเกินไปนะคะ ในบางครั้งก็ต้องพยายามเข้าใจนะ คนที่เข้ามาในชีวิตของคนรักของคุณอาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูงคนรอบข้าง หรือไม่ก็เกี่ยวกับงานสังคมของเขาก็ได้นะคะ หรือไม่ก็เกี่ยวกับลูกค้าก็ได้ แต่เหมือนกับว่าคุณขี้หึงเกินไปไม่ฟังเหตุผลนะคะ ก็เลยเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจแล้วก็หันหลังให้กัน ถ้าคุณยังรักแล้วก็ยังรอคอยคนรักอยู่ก็ได้นะคะ ขอให้คุณตัดใจและตัดความกังวลของคุณนะ ไม่ต้องคิดมากไปนะคะ ยังไง ใจคนรักของคุณก็อยู่ที่คุณคนเดียวนะคะ รักเดียวใจเดียวเป็นหนึ่งเดียวแน่นอนนะคะ แต่เนี้ยมาดูซิว่าความคิดความรู้สึกของคนรักคุณที่เขามีให้คุณในตอนเนี้ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มองว่าคุณก็เสียใจนะ เสียใจที่อาจจะทำไม่ดีไปกับคนรักนะคะ อยากจะแก้ตัวแก้ไขตัวเองในช่วงนี้นะคะ อยากจะแก้ปัญหาด้วยตัวเอง เหมือนกับว่าคุณน่ะเรียนผูกก็ต้องเรียนแก้นะ อย่ายอมแพ้แก่โชคชะตานะคะ อันนี้มาดูซิว่าคนรักของคุณเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ3ไม้เท้านะคะ2ถ้วย แล้วก็6ถ้วยแน่นอนเขารักคุณ เขามีความจริงใจให้กับคุณและเขาก็รอคอยคุณในขณะนี้นะคะเขามีความหวังแล้วก็มีกำลังใจกับคุณนะคะ มีแต่คุณเท่านั้นแหละที่ไม่เข้าใจเขานะแต่เขาอะรักคุณเข้าใจคุณแล้วก็คิดว่าคุณอะเป็นเนื้อคู่ที่แท้จริงของเขาเลยนะคะ และเขาก็ไม่มีใครนะนอกจากคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นอกจากเลือกที่จะนิ่งเงียบเก็บความรู้สึกเอาไว้นะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้กลับมาคืนดีในเร็ววันนี้นะคะ อันนี้มาดูซิสำหรับคนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายที่ยังไม่เจอใครล่ะในช่วงนี้ จะมีใครเข้ามาไหมแต่มองได้เลยว่าเป็นคนธาตุไฟธาตุลมแล้วก็ คนธาตุดินแล้วก็คนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาตินะคะ คนโสดมีโอกาสพบเจอไหมพ่อม่ายแม่ม่ายจะมีใครดีๆเข้ามาหรือเปล่านะคะได้6ไม้เท้า10ไม้เท้า แล้วก็ Tower นะคะบางคนเคยอกหักผิดหวังยังไม่กล้าเปิดใจบอกได้เลยว่าในเร็ววันนี้ คุณมีโอกาสเปิดใจนะคะจะมีคนใหม่ๆเข้ามา และคุณก็สามารถตัดสินใจได้นะคะอาจจะเป็นคนในที่ทำงานคุณก็ได้คนที่เคยรู้จักกันมาก่อน อาจจะเป็นทั้งคนใหม่แล้วก็คนเก่าที่จะกลับมานะคะ ในเร็ววันนี้ คุณจะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะจะได้รับจดหมาย หรือว่าจะได้รับการติดต่อสื่อสารนะคะเห็นไหมมีไปรษณีย์มาส่ง จดหมายนะคะ หรือบางคนคบหาดูใจกับคนทางไกลอยู่แน่นอนจะมีเกณฑ์การเดินทางนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาตินะจะมีการไปมาหาสู่กันนะคะ เขาอาจจะมาเยี่ยมคุณที่ประเทศไทยหรือว่าเดินทางไปมาหาสู่กันก็ได้ในช่วงนี้จะมีข่าวดี หรือบางคนอาจจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยในเร็ววันนี้ก็ได้นะคะ บางคนตัดสินใจแต่งงานมั่นหมายใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันหรือบางคนอาจจะได้รับคำเชิญให้ไปเยี่ยมเยียนก็ได้ อาจจะได้รับจดหมายหรือว่าใบรับเชิญนะคะ มีเกณฑ์การเดินทางไกลอย่างแน่นอนในช่วงนี้นะคะมีความโชคดีแล้วก็ไพ่ใบเนี้ยคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ เป็นเหมือนกับท่านหลอดเลยนะคะเดอะลอร์ดเลยอ่ะเป็นคนลักษณะดูดีเป็นเศรษฐีมีเงินมีทองมั่งคั่งมั่นคงให้กับคุณนะคะจะมาช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู หรือบางคนอาจจะคบหาดูใจกับคนทางอาหรับหรือว่าดูไบ แขกขาวก็ได้นะคะ หรือไม่ก็พ่อม่ายแม่ม่าย หรือไม่ก็เป็นข้าราชการนะเพราะว่ามีไพ่เกี่ยวกับข้าราชการเกิดขึ้นด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าความรักครั้งนี้โชคดีมากๆนะคะถ้าคุณไม่รีบไขว่คว้าก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ สำหรับคนโสดหรือว่าคนที่ไม่มีปัญหาอะไรบอกได้เลยว่าในช่วงนี้ใจของคุณพองโตนะคะ แต่นี้มาดูซิไพ่นางฟ้าจะแนะนำอะไรบ้างนะคะ ขอให้ไพ่ นางฟ้าแนะนำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นนะ หรือไม่ถ้ามีอะไรต้องการตักเตือนก็ขอให้บอกนะคะ ไพ่ใบนี้บางคนอาจจะอกหักผิดหวัง ยังไม่สามารถปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ หรือว่ายังไม่สามารถลืมอดีตได้ เห็นไหม เอามือก่ายหน้าผาก เหมือนกับว่าคุณยังมีอะไรที่คิดมาก แล้วก็มีความกังวลใจ ยังไงก็แนะนำว่าให้คุณปล่อยวางนะคะ แล้วก็เปิดใจยอมรับโอกาสกับสิ่งใหม่ๆนะคะ อะไรที่ผ่านมาแล้วก็ปล่อยผ่านไป เริ่มต้นใหม่จะดีกว่านะ และไพ่ใบนี้แน่นอนนะคะ ให้เดินไปข้างหน้านะ ให้ก้าวต่อไปแล้วก็ move on นะคะ คุณยังมีโอกาสพบเจอคนที่ใช่ถูกใจอีกเยอะ มีคนสนใจคุณนะคะ มีรักใหม่ๆเข้ามา ขอเพียงแค่ว่าคุณต้องกล้าเปิดใจ เปิดโอกาสให้กับตัวเอง หรือไม่ก็ เดินต่อไป move on นะคะ ไพ่ใบนี้บางคนอกหักผิดหวัง ขอให้คุณ เดินต่อไปนะ เพราะว่ายังมีสิ่งใหม่ๆรอคุณอยู่นะคะ แล้วก็ขอให้คุณเชื่อมั่นและก็ศรัทธาในตัวตนของคนรักด้วยนะ ให้รู้ไว้ว่าความรักในครั้งนี้มีความปลอดภัยสำหรับคุณนะคะ และไพ่ใบนี้สำหรับบางคนนะ ให้ระวังด้วยว่าจะถูกหลอกนะคะ บางคนอาจจะเจอคนที่ไม่จริงใจเข้ามานะ ก็ขอให้ดูให้ดีๆนะคะ อาจจะพบเจอคนที่โกหกหลอกลวงไม่จริงใจหรือไม่ก็สแกมเมอร์นะ หรือไม่ก็ คนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ อาจจะเจอคนที่ใส่หน้ากากเข้าหาคุณ ก็ต้องดูให้ดีๆนะ เพราะว่าความรักนั้นจะต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้กับคนหลายๆคนนะคะ ถือว่าคุณยังมีโอกาสที่ดีแล้วนะ ก็ดีใจด้วยนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ